บัดนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด ซึ่งเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้า PiyawanTheepprasan ได้ถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho saṅghaṃ namāmi. บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สี่ บทสวดบุพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhamme name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasampavattaṃ, asmittayamhipi tatheva yathā tiṭṭhante ekaṃ vinā taditare samasambhavena loke kadāci ca cireṇa ปตุภูตังคัมภีรญาณวิสยังอธิทุตถสัทถังวินยูหิปันทิตะชะเนหิวิชันนะรูปังโลกัมหิเกหิจิกะถันจุปะลัพพนียังเกสันจิสุทธุวิธิตังคุณะกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสตัมปิสมุปัสสตัง มนัสสิสุทธะปัสสาทฐานังบุญญัตถิกานมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจะนะมุขะสรณังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสยถังสัมมากิเลสมะโลโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสะเลหุปสะปเสวนียังปาเนหิจติ จาปิสรณังคมะนียเมวะตัสมา หิตังติระตนังสรณังคตัมหะ รันตินทิวังคณะเนสุนมัสสมนาปูเชมะจาปิสสตังสุปสันตจิตตาตถานุปาจิระเอ่อริจริยาสทารตาจะปุญญนะตถาสุเกสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตสัจจะสทาปิสุวัตถิโหตุโยเจทะธรรมวินยัมหิปะมานะภูโตโกโลกุตตราภิสมโยนิโยโตสุโพชัง ตัสโสปนิสส ยะจะยายะอยัมปิโหตุวัตถุ ตะเยปริจิโตสุปาสาทกาโร แปดนมการ นมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหะมลาปกัตโทสมังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมรัสสะปาสาวินิโมจยันโตปะเปสิเขมังชนะยังวิเนยยังพุทธังวรันตังศีรสานมามิโลกัสสานาทันจะวินายะกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัมพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมชะทะโยทะโชโยวิยะตัสสะถุทัสเสสิโลกัสสวิสุทธิมัคคังนียานิโกธรรมะทะรัสสธารีสาตาวะโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานมามิโมหัป ปะทาลังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัมพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโยโคโลกัสสะปะปูปะกีเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวาขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานมามิพุทธานุพุทธังสมาสีละทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัมพันตรายาจะวินาสเมนตุเก้าบทสวดนม นโมการอัตถกถา นะโมระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตะมะธัมมังสวาขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังคสปิวิสุทธศีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยารัตสะรัตนัตยะ สะสาธุกังนะโมโอมาโอมกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตะยัสสปินะโมกรปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวานะโมกรานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกรัสสะเตเชนะวิธิมหิโห มิเตชวาสิบ บทสวดมหาสมัยสุเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควสเกสุวิหรติกปิละวัตถุสมิมหาวันเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสเพวาระหันเตหิทัสหิจโลกาธาตุหิเทวตายปุยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจอัตโขจตุนันสุทธาวาสะกายกานังเทวนังเอตะเทาโหสิเอยังโขภควาสักเกสุวิหรติกปิละวัตถุสมิมหาวันเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวารันเตหิทัสหิจโลกาธาตุหิเทวตายปุยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจายันนุนะมยังปิเยนะภควเตนุปกสังกมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกะคาถาภเสยมาติอตโกตาเทวตาเสยตาปินะมะพลวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพหังปสาเลยะปสาลิตังวาสัม พหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตระหิตาภควโตปุตตะปุระโตปตุระหังสุอัตโกตาเทวตาภควันตาภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิมหาสมัยโยปวานัสมิงเทวกายาสมกตา อาคตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิตตะโข ตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมกังสุสารถิวเนตานิขเหตวะอินทริยานิรักขันติปติตาติอัตถโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเชตวะกีลังเชตวะปาลิกังอินทขีลังโอหัจจมเมชาเตจรันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปยภูมิงมหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติ อัตโคภควาภิกขุมันเตสีเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกาธทุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันตินะอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันติปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิกิติยิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิเทสิสามิ ภิกขเวเทวกยานังนามานิตังสนาทสาธุกังมนะสิกโรธภสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปจัสโสสูงภควะเอตทะโวจะ สีโลกมนุกัสสามิยตภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหวัสสลินาโลมหันสายปิสัมพุโนทัตตมะ นะสาสุทาวิปัสสนะมะลาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวะมเนกปิโลวัฏเวตโตมันตยิสัทธาสวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนาทภิกโวเตจะอัตตปมะกะรุงสตวะพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานะทัสสนังอเปเกสตมัทคุง สหัสสวัฏสัตตริงสตังเอเกสวสหัสนา มนุสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาพุทธาหุงตัญจสพังอภิญญายาววักกิตวานาจักกุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกตาเตวิชนาทภิกโวเยวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโสสตสหัสสวยคาภุมกปิโรอัตวะอิทิมันโตจุติมันโตวนวันโตยัสสสิโน มุทัมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังชสาหัสสะหิมวตายขนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนมุทัมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังสัตตคิราติสหัสสะยขนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนมุทัมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังอิเจเตโสรสสหัสสะยขนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโน มุทัมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังวิสามิตาปจสตายขนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนมุทัมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังกุมพิโรราชคยิโกปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยขนังปยิรูปาสติกุมพิโรราชคยิโกโสปะคสมิติวนังปุริมันจะที่สังราชาทัตตละโตปสาสติคันธปนังอธิปติมหาราชยสัสสิโสปุตตปิตัสสภาหโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนมัทธมนาภิกมุง ภิกุนังสมิติวนังทักขินันจัตทิสังราชาวิรุโธตปสาสติกุมพันธนาธิปติมหาราชยสัสสิโสปุตตปิสัสสภาหโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนมัทธมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังปจิมันจัตทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินคณาธิปติมหาราชยสัสสิโสปุตตปิตัสสภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนมัทธมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังอุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคณาธิปติมหาราชยสัสสิโสปุตตปิตัสสภาโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนมันธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังปุริมะที่สังทตรัตโททักขิเนนะวิรุตโกปชิเมนะวิรูปโกกุเวโรอุตรังที่สังจตรเตมหาราชสมันตาจตุโรทิสาทันทลมนาทังสุวรรณกปิรวัตเวเตสังมยาวิโนทัสสะอคุวันจะนิกาสัทธามยากุเตนดุเวเตนทุวิภูจะวิปุโตสหจทโนกมเสโทจักินุมันทุนิมตุจะปนาโทอปมัญโยจะเทวสุตโตจะมาตาลิจิตเสโนจักันทโพนโรราชาชโนสโภ อกูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชโนคันตปัสหราชุพิโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังอัตคูนาภาสานาคาเวสาลาสหัตชกกัมพะลันสตลาคูปยคาสหายาติพยมุนาทัตลัทธจาคูนาคายสัสสิโนเรวันโนมหานาโคโสปคสมิติวนังเยนาคาราเชสหัสสาหรันติทิพทิชาภคิสวิ สุทธจักขุเวหายสาเตวนามัชปตาจิตราสุปนาอิติเตนะเตสนามัง อภยันตทานาคราชา นมัสสิสุปนโตเคมมกสิพุทโธสันหาหิวจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสารณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทาสุราสิตาภัตโลวัสวัสเสติอิทิมันโตยสัสสิโนกลกัญชมหาวิสมาสุราธนะเวคสาวิปจิตติสุจิติจะปหารทนมุจีสหสตัญจะปริปุตตนังสพเพเวโรจนามกาสนหิตวะพลิงเสนังระหุ ราหุมัทธมุปาคมุงสมโยธานิพัทันเตภิกุนังสมิติงวนังอโปจะเทวาปทวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยัสสาสหเมตกรุณากายิกาคุเทวายัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายสพเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังเวนทุจะเทวาสหลีจะอสมาจทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคุปุรักขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคุปุรักขิตา นักขัตตนิปุรักขิตวาคูมันทวลาหกะวสุนังวสุโภเสโถสกโคปะคาปุรินทโตทัสเสเตทัสสตากายสเพนันตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโน มุทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังอาจาคูสหปุเทวาชลา มัคคิสิขาลิวะอริทกาจโรชาจะอุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนจกาสุริยะรุจิระอาคูอาคูวาสวัตเตสิโนทัสเสเตทัสสทากายสเพนันตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนมุทมนาภิกมุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสสามนุสุตตมากิทาปทุสิกขาคูคูมโนปทุสิกขาถาคูหริโยเสวาเยจโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาคุเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากยาสเพนันตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนวันโตยัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกาการุหาอนุนาคูเวคะนัสสาสหโอทาตะไคหปมุขาคุเทววิจักขนาสัทธามัตตาหรคชามิสกาจะ ยสัสสิโนธนยังอาคาปชุโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสสทากยสเพนันนันตวันทิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน มุทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจายสัสสิโนลพิตกาลมะเสถาชุตินามาจาอัสวานิมานะละติโนอาคุอัฏฐคุปรานิมิตาทัสเสเตทัสสทากยสเพนันนันตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน มุทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง สเถเตเทวนิกายาสเพนันตวันนิโนนามันวะเยนะอาคชุนเยจินเยสติสาสหพุทธชาติมัคคีลังโอคาตินนมนาสวังทักเขโมคตรังนาคังจันทวสิตาติตังสุภมาปรามาโตจัปุตตาอิทิมันโตสหัสนังกุมโรติโสตาโสภคสมิติวนังสหัสปมมโรกนังมหาพมพิติตติอุปปโนชุติมา ชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสทาอิสราคูปัญเจกะสวัตตวันติโน เตสัญจามัชโตอาคาริโตปริวาริโตเตชะสเพอภิกเตสินเทเทเวสภมะเกมรเสนาภิกามิ ปันสากันหัสสมันทิยังเอทาคันหัตถพันธาระเคนะมันธรรมตุสมันตาปริวาเรธรรมเวมุจิตภจินัง อิติตถามหาเสโนกันหัสเสนังอเปสีปานินาตละมหัจจะสลังคตวานะยถา เพระวัง ยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชโกตตถาโสปัจจทาวติสัมพุทโธสยังวเสตัญจะสัพพังปิญญายาววะกิตวานันจกุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมระเสนาภิกันตาเตวิ เตวิชนาถภิกขเวเตจะอัตตมมะกะรุงสุตวะพุทธัสสะสาสนังวิตะกราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตาสังคมาพยาติตายสัสสิโสยสัสสิโนโมทันติสหปเตหิสาวกาเตชเนสุตาติสิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังเออเสวนาจะพลนังบันทิตานันจะเสวนาบูชาจะพุชนียังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูป เทสวโสจะบุเพกะจะ จะกตะ ปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคละมุตตมังพหุสัจจะจะสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิขิโตสุภาสิตายะจะยาวจาเอตัมมังคละมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตะทารัสสังขโหอนากุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคละมุตตมังทานันจะธัมมจริยาจะ ยาตกานันจะสังขโหอนวัชชานิกัมมานิเต เอตัมมังคลมุตตมังอารติวีรติปปามัชฌปนาจะยสัญญโมอปมโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคะระโวจะนิวโตจะสันตุ ถีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันธีจะโสวะสัจจตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสังกัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตะโปจะธัมมะจริยันจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคละมุตตมังพุทธัสสะโลกะธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคละมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมะปริปราชิตาสัมพัทธโสถิงคชติคันตันเตสังมังคละมุตตมันติ สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทะวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปฏิตนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตาเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุขยังวิรา คังอมตังปณิตังยะทัชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังพุทธเสโทปริวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปฏิตาเอเตนะสัจเจนะสุปฏิโหตุเยปุคระอัฏฐสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยสุขัตสสะสาวกะเอเตสุทินนานิมาพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตานมัสสะทเถนะนิกามิโนโคตะมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหารตามุทัมนิพุทธิงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปฏิตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนะวังนัตถิสัมภวังวิรัตตาจิตายติเกภวสมิงเตขีนพิชาอวิรุธิฉันทานิพันติทีรายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรค์ Attā have jitaṃ seyyo yā cāyaṃ itarā pajā attadantassa posassa niccaṃ saññatacārino neva devo na gandhabbo na māro saha brahmunā jitaṃ apajitaṃ kayirā tathārūpassa jantuno. สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร Bhāsitamidaṃ tena bhagavā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena etha tumhe mā anussavena mā paramparāya mā itikiriyā mā piṭakasampadānena mā takkahetu mā nayyagahena mā ākāraparivitakkena mā diṭṭhinijjhānakkhantiyā mā bhabbarūpatāya mā samaṇo no garu yathā tumhe attanāva jāneyyātha. Ime dhammā akusalā, ime dhammā sāvajjā, ime dhammā viññugarahitā, ime dhammā samattā samādinnā ahitāya sukhāya dukkhavattanti. Atha tumhe pajaheyyātha tathā yathā tumhe attanāva jāneyyātha. Ime dhammā kusalā, ime dhammā anavajjā, ime dhammā viññuppasatthā, ime dhammā samattā samādinnā hitāya sukhāya saṃvattanti. Atha tumhe upasampajja viha vihareyyāthāti. สิบห้า บทสวดอุปเนยยสูตร Upanīyati jīvitamappamāyuṃ jarūpanītassa na santi tāṇā, etaṃ mayaṃ maraṇe pekkhamāno puññāni kayirātha sukhāvahāni. Upanīyati jīvitamappamāyaṃ jarūpanītassa na santi tāṇā, etaṃ mayaṃ maraṇe pekkhamāno loka lokāmisaṃ pajahe santipekkho. Yodha kāyena saṃyamo vācāya uda cetasā, taṃ tassa pesattā sukhāya hoti yaṃ jīvamāno pakaroti puññaṃ. Dhammo have rakkhati dhammacāriṃ dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti. Esānisaṃso dhamme suciṇṇe na duggatiṃ gacchati dhammacārī. Sabbe saṅkhārā aniccāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe esa maggo visuddhiyā. สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัญญา นะเมเก ทุติยังอหุตกิกา เอตทักยายะเมธาวีตังคันเหยยะอปันนกัง พาหุงเวสรนังยันติปัปพตานิวนานิจะอารามรุกขเจตยานิมนุสสาพยะตัจฉิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติโยจะพุทธัญจะ ธัมมันจะสังฆัญจะสรณังคะโตจตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกมังอริยันจะอัตถังคิกังทุกขูปสะมะคามินังเอตังโขสรณังเขมังเอตังสรณะมุตตะมังเอตังสรณะมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาติตังนานวะคะเมยะนปฏิกันเขนะคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาทิตังปะหินันตังอปตัญจานะคตังสิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว สิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนังจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามะนุพรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่ไม่คลอนแคลนในธรรมะนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามารณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งณหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมะตันทิตังตังเวพเทกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปดบทสวดอภิณหปัจจเวกขณปะทะชราธัมมังหิชรังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมมัมหิพยาธิอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมมัมหิอนะมรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเพหินานาภโววินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสกัมหิกัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสิเรสิรนา เรามีกรรมเป็นของตนตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายถาภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอมเหยปิงถังปัจจเวขิตปังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญสิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาสุขปตาจนิสุขาหุตุสพเพปิปานิโนอิตาวตาจามิหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัม ปฏิสิทธิยาทนังทัทันตุสัทธายาสีลังและขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหนทุกขฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพยปตาพระปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตชนะรักขันธามิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทนคาถา ยาเทวสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรพุทธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเทลาจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานาพุตาสุขิตาภวันตุเตชลาพุทธาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปาปะปะปาติกายนิยานิกังธรรมวรังปฏิจจะเตสเพปิทุกขสะกรนตุสังขยังจะถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมันธรรมัทธาราจะปุคลาสังโฆ โหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะ จะอัมเหรักขตุสัมสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจริโยวุติงสัปปาปุเนยมะธัมเมอริยปะเวทิเตยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานคาถาปุญยัสสิธานิกตัสสยานันนานิกตัมนิเมเตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปปะมานกาเยปิตาคุณวันตายะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปยทิฏฐาวาอัญเยมัชฌัตตะเวริโนสัตตาติถันติโลกัสมิมิงเตภูมิมาจะตุโยนิกาปันเจกะจะตุโวกราสังสะรันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสังเตสยังเยจิมังนัปปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินนานะบุญญาณังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวราสุขชีวิโนเขมัปปะทันจะปะปนตุเตสสาสิชตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้า ได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดใน กำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใด ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของ สัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงและขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเถิด สาธุ